สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam YouTube Facebook แล้วก็ทุกท่านเลยนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ วันนี้เนี่ยจิ๊บจะมาพูดถึงอาหารเสริมตัวหนึ่งของจิ๊บนะคะ ที่ตอนนี้ดังมากๆนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆนะคะ ภายใน สาม เดือนเนี่ยขายไป สามหมื่นหกพัน กล่องแล้วนะคะ นั่นก็คือ Veronika นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยกินแล้วขาวเร็วขาวไวมากๆ ก็เลยเกิดคำถามเยอะมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีคำถามขึ้นมาเยอะขนาดนี้เลย แล้วเดี๋ยววันนี้จิ๊บจะมาไล่ตอบให้เป็นข้อๆนะคะ ข้อแรกเนี่ยมีคนถามว่าโรคประจำตัวเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่ทานได้ไหมบางคนก็แบบเป็นโรคเบาหวานโรคไทรอยด์หรือว่าโรคอะไรก็ตามโรคเลือดโรคอะไรนะคะทานได้ไหมจิ๊บก็ต้องบอกว่าจิ๊บเนี่ยเป็นคนเป็นโรคเลือดจางเหมือนกันนะคะแต่ว่าจิ๊บทานได้แต่ว่าโรคแต่ละโรคเนี่ยความรุนแรงของโรคจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นโรคร้ายมากๆเนี่ยก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนโดยการเอาส่วนผสมด้านหลังเนี่ยไปให้หมอดูว่าทานได้ไหมแนะนำว่าแต่ละโรคของแต่ละคนความรุนแรงไม่เท่ากันปรึกษาหมอดีกว่านะคะส่วนหยุดทานดำไหมเนี่ยหยุดทานดำไหมนะคะแนะนำว่าเออบอกเลยนะคะว่าไม่ดำเพราะว่าวิตามินของเราไม่มีความรุนแรงและไม่มีสารอะไรที่ก่อให้เกิดอาการดำหลังเลิกทานนะคะแล้วก็ไม่มี Gluta ไทโอนด้วยค่ะเป็นสารตั้งต้น Gluta ไทโอนอีกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดทานก็จะไม่ไม่เกิดเอฟเฟกต์ใดๆนะคะแต่ว่าการหยุดทานแล้วจะดำเนี่ยมันก็คือจะเกิดได้จากตัวเราอย่างเช่นแบบหยุดทานแล้วไปเดินตากแดดไม่ทาครีมกันแดดอย่างนี้มีโอกาสค่ะแล้วก็ทานกี่ซองถึงจะขาวนะคะก็คือทานกี่ซองถึงจะขาวก็คือหนึ่งกล่องเนี่ยเห็นผลชัดเจนนะคะแต่ว่ามันก็จะมี step การทานอย่างเช่นถ้าเกิดว่าอยากขาวไวๆเนี่ยให้ทานวันละสอง สองซองนะคะเป็นเวลาสามเดือนติดกันสองซองเป็นเวลาสามเดือนติดกันก็คือมันจะทำให้เห็นผลได้ชัดเจนมากอย่างเมื่อก่อนเนี่ยจิ๊บเป็นคนผิวคล้ำมากอันนี้ไม่มีการทานบีทาบีบีครีมหรืออะไรจิ๊บก็ขาวขึ้นชัดเจนมากเลยนะคะแล้วก็ ช่วงแรกเนี่ยเจ็ดวันแรกถ้าทานวันละสองซองเจ็ดวันแรกจะเห็นในเรื่องความใสก่อนหน้าจะใสผิวจะใสตัวจะสว่างขึ้นพอครบหนึ่งเดือนปุ๊บก็จะขาวขึ้นแล้วพอครบสามเดือนปุ๊บนะคะถ้าทานวันละสองซองครบสามเดือนเนี่ยก็จะขาวขึ้นมากเดี๋ยวจิ๊บจะให้ดูรีวิวนะคะว่า อ่าคนที่ทานวันละสองซองครบหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือ อันนี้มันก็จะแบบเห็นไม่ค่อยชัดเนาะเพราะว่าแสงมันเข้าแต่ว่า เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเห็นชัดเลยว่าดำแล้วก็ขาวขึ้นอย่างนี้เลยก็คือเดี๋ยวดูรีวิวได้ในเพจอะไรอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ทานตอนไหนดีที่สุดนะคะจริงๆวิตามินของ Medileen เนี่ยคือตัว Veronika เนี่ยทานตอนไหนก็ได้เพราะว่ากลไกในการย่อยของเราเนี่ยใช้กลไกในการย่อยทั้งหมดแปด หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วแต่ร่างกายนะคะทำไมถึงย่อยนานอันตรายหรือเปล่าตรงนี้ไม่ไม่อันตรายนะคะเพราะว่า วิตามินของเราเนี่ยคำนวณกลไกการทำงานของร่างกายแล้วว่าควรจะย่อยประมาณนี้เพราะว่าถ้าเราย่อยทีเดียวหมดหลังจากทานเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมบางคนเนี่ยไม่แข็งแรงไม่ได้ออกกำลังกายนอนไม่พอเนี่ยเวลาย่อยหมดทันทีมันดูดซึมไม่ได้มันต้องขับออกพอขับออกก็เหมือนกับเรากินทิ้งอะค่ะไม่ได้กินแล้วแบบคือ เหมือนกินแล้วมันร่างกายมันดูดซึมไม่ได้มันก็ไม่เห็นผลบางคนบอกว่ากินวิตามินมาหลายยี่ห้อไม่เห็นผลเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายมันดูดซึมไม่ได้แต่ว่าอันนี้ใช้กลไกในการย่อย หกถึงแปด ชั่วโมงจะค่อยๆย่อยค่อยๆดูดซึมมันก็เลยทำให้เห็นผลชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะกินก่อนอาหารหรือหลังอาหารไม่ไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่มีความหมายก็คือกินตอนไหนก็ได้เห็นผลเท่ากันค่ะแต่ถ้าเกิดว่าจะกินวันละสองซองก็แนะนำว่าให้กินตอน หนึ่งซองกับซองที่หนึ่งกับซองที่สองให้ห่างกันอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สูตรเลี้ยงผิวนะคะสมมติว่ากินไปแล้วเนี่ยขาวพอใจและสามเดือนอย่างเงี้ยและอยากจะแบบรักษาผิวเนี่ยไว้ไม่ให้กลับไปดำเพราะว่าอ่าผิวเราเนี่ยเมื่อบำรุงไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยโอเคมันก็จะอยู่อยู่อย่างนั้นตลอดมันไม่มีโอกาสจะขาวขึ้นได้หรอกค่ะเพราะว่าเราหยุดบำรุงแต่ถ้าเราอยากที่จะให้มันขาวอยู่อย่างนั้นตลอดหรือขาวขึ้นไปอีกเนี่ยก็อาจจะแบบกินแค่วันละซองเลี้ยงไปเรื่อยๆหรือว่า สองวันสองวันต่อหนึ่งซองอย่างนี้ก็ได้นะคะสองวันครั้งอย่างนี้ก็ได้ค่ะเป็นสูตรเลี้ยงผิวไปเรื่อยๆเพื่อแบบประหยัดเงินลงอย่างนี้ก็ทานได้ค่ะ แล้วก็สารอะไรที่ทำให้ขาวเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ Gluta ไทโอนและไม่ได้ใช้คอลลาเจนนะคะสารที่ทำให้ขาวเนี่ยจิ๊บจะใช้ตัวที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือ alpha lipoic acid นะคะ เอ แอล เอ เป็นสารตั้งต้น Gluta ไทโอนในตับอีกทีนึงคือคนเราเนี่ยมีสาร Gluta ไทโอนในร่างกายอยู่แล้วแต่ว่าแค่มันถูกกระตุ้นน้อยลงเนื่องจาก สภาพอากาศหรือว่าร่างกายไม่ได้แข็งแรงเท่าที่ควรนะคะเมื่อ สาร Gluta ไทโอนในตับเนี่ยมันถูกกระตุ้นได้ดีมันก็ทำให้ เม็ดเลือดของเราเนี่ยสีผิวอะไรเงี้ยมันก็ขาวขึ้นได้ด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราใสนะคะนั่นก็คือตัวโรดีค่ะซึ่งให้คุณค่ามากกว่าการทานวิตามินซีเนี่ย หกถึงหกพัน เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ย จิ๊บถึงบอกว่าเจ็ดวันแรกทานเข้าไปเนี่ยคือผิวใสทันทีเลยนะคะมันก็จะแบบหน้ากระจ่างแล้วบางคนเนี่ยออกแดดสมมติเดินมาสามคนเนี่ยถ้าเกิดคนที่ทาน Veronika แล้วหนึ่งคนแล้วสองคนไม่ได้ทานเนี่ยคนที่ทาน Veronika คือจะผิวเปล่งกว่าเพื่อนเลยค่ะ แล้วก็ขาวไวอันตรายไหมต้องบอกว่าไม่อันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะเพราะว่าการวิตามินของ Veronika เนี่ยถ้าใครเอาส่วนผสมไป search ดูเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นส่วนผสมที่มีงานวิจัยระดับโลกทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว resveratrol เนี่ยซึ่งตอนตัวนี้ก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะแล้วก็ในเมืองนอกเนี่ยนิยมทานเพราะว่าเป็นสารที่ชะลอความแก่ได้ดีที่สุดแล้วมันก็เข้าไปแบบปรับระบบเลือดในร่างกายคือทานไปสมมติเลือดมันเกาะตัวกันเป็นก้อนเนี่ยพอไปโดนตัว resveratrol เนี่ยมันก็ทำให้เลือดแตกตัวแล้วก็มันไม่ได้ไม่ได้แต่บำรุงผิวให้สวยอย่างเดียวนะคะมันทำให้หลอดเลือดหัวใจเนี่ยทำงานดีขึ้นแล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอันตรายใดๆเลยนะคะในส่วนผสมของทั้งหมดนี้แล้วก็ช่วยให้ผิวนุ่มลื่นได้ดีกว่าการทานคอลลาเจนด้วยค่ะ ทานรวมกับวิตามินตัวอื่นได้ไหมทานได้นะคะแต่ว่าไม่จำเป็นค่ะเพราะว่า ตัววิตามินกล่องเนี้ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกเรื่องหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผิวใสริ้วรอยผิวขาวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงด้านภูมิแพ้หรือว่าระบบร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงตัวนี้จะครอบคลุมหมดแล้ว ไม่จำเป็นที่ต้องทานตัวอื่นร่วมด้วย แต่ว่าถ้าเกิดมีอยู่ที่บ้านหรืออยากจะทานเนี่ยก็คือทานได้สามารถทานควบคู่กันไปเลยได้ ไม่ต้องเว้นไม่ต้องทิ้งระยะอะไรนะคะ ก็คือสมมติมีวิตามินตัวเนี้ย เป็นเม็ดอยู่ แล้วของเราเป็นน้ำก็คือใส่เม็ดเข้าไปแล้วก็กระดกน้ำเราตามไปได้เลย ไม่ต้องแยกกันค่ะ คือทานได้ปกติ อายุเท่าไหร่ถึงทาน Veronika ได้นะคะ จิ๊บขอเป็นอายุสิบห้าขึ้นไปเป็นเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าเด็กกว่านี้ก็คือเป็นเด็กอะค่ะ ร่างกายยังสมบูรณ์อยู่ไม่จำเป็นที่ต้องทานวิตามินเสริมแค่ทานนมทานผักทานอาหารที่มีประโยชน์ก็คือทำให้ผิวสวยได้นะคะ คือจริงๆเนี่ยเด็กกว่านี้ก็ทานได้ แต่ว่าจิ๊บบอกแล้วว่าคำนวณความเหมาะสมเป็นหลักด้วยนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องทานอาหารเสริมอะไรค่ะ ก็ทำให้ผิวสวยได้ เพราะว่าสเต็มเซลล์ก็ยังสมบูรณ์อยู่ด้วย แล้วก็คนท้องทานได้ไหม คนท้องทานไม่ได้นะคะ แล้วก็ให้นมบุตรทานไม่ได้ เพราะว่า อืม บางคนบอกว่าทำไมวิตามินบางยี่ห้อทานได้ อันนั้นก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าไปถามหมอเนี่ยหมอก็จะบอกนะคะว่าทานไม่ได้นะคะ คนท้องเนี่ยไม่สามารถทานวิตามินหรืออาหารเสริมอะไรที่เป็นอาหารเสริมผิวสวยบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แล้ว เพราะว่าคนท้องเนี่ยก็ทานได้อยู่ไม่กี่อย่างโฟลิกแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะมาทานแบบคอลลาเจน Gluta หรือ resveratrol หรือว่า alpha lipoic acid อย่างเงี้ยคือทานไม่ได้อยู่แล้วนะคะซึ่งจิ๊บก็บอกเลยว่าทานไม่ได้นะคะ แล้วก็วิตามินของเราเนี่ยโมเลกุลเล็กมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้างหรือว่าอ่ามันจะทำให้ดูดซึมได้ไม่หมดหรือว่าอะไรเลยนะคะ แล้วก็คำนวณอย่างที่จิ๊บบอกว่าคำนวณการทำงานของร่างกายเป็นหลักก็คือเวลาทานเข้าไปเนี่ยหลายคนที่ทานวิตามินมาหลายๆยี่ห้อเนี่ยทานไม่เห็นผล แต่ว่าตัวนี้เห็นผลแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีตัว milk thistle อีกตัวนึงนะคะ ซึ่งเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันจะไปฟอกตับนะคะที่มีแบบยาหรือว่ากินอาหารมันๆหรือว่าสูบบุหรี่กินเหล้าเยอะหรือว่าแบบ กินอาหารเสริมมาเยอะเนี่ยแล้วมันไปตกค้างอยู่ที่ตับเนี่ยตัวเนี้ยตัว milk thistle นะคะที่อยู่ในซองเนี้ยมันจะไปฟอกก่อนแล้วทำให้เราขับถ่ายออกมาช่วงเจ็ดวันแรกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ดูดซึมวิตามินตัวใหม่ได้ดีก็เลยทำให้เห็นผลไวซึ่งไม่มีอันตรายแน่นอนแล้วตัวนี้นะคะบอกเลยว่าปราบเซียนเลยค่ะคือใครที่แบบผิวคล้ำแล้วทานมาหลายตัวไม่ขาวตัวนี้ทานได้เลยค่ะขาวแน่นอนแล้วก็รสชาติอร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวเลยเพราะว่าไม่มีคอลลาเจนนะคะไปลองเลยค่ะแล้วก็หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ดูรีวิวของเรานะคะได้ที่เอ่อ Medileen IG Medileen Thailand นะคะรับรองว่าไปดูรีวิวก่อนรีวิวไม่มีปลอมเลยนะคะแล้วก็เห็นผลชัดเจนมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย